คลิปนี้ยังไงครับปุกกี้
ยังไงคะ
<laughs> เอาไข่ใส่กระบวยอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
แล้วก็ไปจุ่มน้ำร้อน
แล้วยังไงอะ
ให้เป็นไข่ดาวเสร็จแล้วก็เอาไปวางบนขนมปังที่ทาแยมไว้แล้ว แล้วก็ปาดแล้วก็กินนะครับ
อ๋อ
มันก็น่าอร่อยดีนะ
ทำเป็นอาหารเช้าได้เลยนะเนี่ย
เป็นอาหารเช้าครับเป็นอาหารเช้านะฮะทำได้ไหม
ได้เลยเนี่ย ได้โหง่าย
ลองดูนะ
ได้เลยพี่
<laughs> โอเค
อันดับแรกเดี๋ยวเราทาแยมก่อนนะคะทาแยมบนขนมปังก่อนค่ะ
อย่างนั้นเลยมันจะเข้ากันไหมเนี่ย
เข้าสิพี่แล้วเรามาดูกัน
นะ โอ้อาหารเช้าก็ต้องอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับอุ้ยสวยอะ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสำเร็จไหมคะ
สีสวยอะ นะครับ สีนะครับสวยมากเลย โอ้โห พอยังหนู
ค่ะ
อ้าว สวยงามโอเคขั้นตอนต่อไปทำยังไงครับ
รอน้ำเดือดก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง
โอเค
ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาไข่ตอกใส่กระบวยนะคะ
ครับเดี๋ยวพี่เป็นคนตอกนะหนูเป็นคนจุ่ม
ได้ พี่เป็นคนตอกหนูเป็นคนจุ่มนะคะ
<laughs> พี่ถนัดตอกนะครับ
หนูถนัดจุ่ม
<laughs> อ้าวโอเคจุ่มเข้าไปจุ่มไปอีก
เราจุ่มเลยนะคะ แล้วเราก็มารอ
ลึกๆครับ
ให้ไข่สุก
ใช่ครับอ้าวเดี๋ยวรอการจุ่มหน้าตาจะออกมาเป็นยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่ามันจะสำเร็จไหมนะครับไข่เขาเรียกไข่นะไข่ดาวน้ำไข่ดาวน้ำนะครับจะสวยงามแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะครับใกล้จะเป็นแล้วสักครู่สักครู่นะครับดีครับโอ้โหเหมือนกันนะแต่รอให้สุกมันจะสุกนิดนึงใช่ใกล้เคียงครับ
ค่ะ รอลุ้นกันนะคะ ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Win Win Channel ด้วยนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะคะ
ติดตามกันเยอะๆนะครับติดตามเยอะๆเลยนะฮะ
ใกล้แล้วพี่ใกล้แล้ว
ทุกคนว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับลองมาคอมเมนต์ดูนะครับใต้ล่างนี้นะครับแล้วก็อยากให้ทำคลิปอะไรก็มาคอมเมนต์ใต้ล่างด้วยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามารอดูมาลุ้นกันนะครับ <laughs> ว่าไข่เนี่ยมันจะเละหรือเปล่านะครับตอนนี้บุ้งกีกำลังทำอยู่นะฮะโอ
เหมื้อนอยู่ค่ะเหมือนอยู่
เหมือนจะ
เหมือนจะได้
ได้ อ๋อนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ได้แล้วยังได้ยัง
แค่ ได้แล้วได้แล้วพี่
อ๋อได้แล้วตอนนี้ได้แล้วครับมันจะออกมาดู <laughs> อีกทีหนึ่งว่ามันจะเละหรือว่ามันจะดีนะครับเรามาดูกันอีกทีตอนนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้แล้วค่ะปิดเตาเลยค่ะ
เดี๋ยวพี่ปิดไฟนะปิดไฟก่อน
มันไม่ร่อนเลยอ่ะพี่
ตอนนี้ <laughs> เอ๊ะทำไมไม่ร่อนนะ มันไม่เหมือนนะจะเหมือนไหมโอ้ร่อนโอเคโอเคมันติดขอบๆนะครับ นี่แล้วก็ตะแคงใส่เลย
แล้วก็ยังไงต่อไงต่อ วางทับเลยเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่าเอาน้ำออกให้หมดก่อนนะครับ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะอ้าวลองดู นี่เหมือนกันนะเขาท่าเหมือนกันนะ เขาท่าเหมือนกัน
เฮ้ย เฮ้ยใคร่
นี สุดยอด ขนาดยังไม่ได้ตัดเลยนะครับลาวาไหลแล้ว <laughs> มาดูกันเอากล้องมาเดี๋ยวผมจะตัดเขาก็จะตัดอย่างนี้ใช่ไหมครับเอาครึ่งนึง
เป็นคำดิตัดเป็นคำ
เป็นสี่เหลี่ยมเหมือนกันเหรอ
ตัดเป็นคำเอาไงก็ได้ตัดเลย
อ้าวอย่างนี้นะครับ นี่ เข้าท่านะโอ้โหตัดได้ตรงมากลาวาไหลเลยครับทุกคนนี่นะครับ ตัดเป็นสี่เหลี่ยมเลยกันจะได้พอดีคำอย่างนี้นะครับ อ้าวเรามาชิมกันนะครับโอเคลองดูนะ
ชิ้นนี้แล้วกัน
พี่ขอชิ้นนี้นะ
หูมันใหญ่อ่ะ
โอ้โหไข่ไม่มีเลยเอาอันนี้ละกันเยิ้มๆเลยของเรานี่นะครับ นี่อ้าวนี่ครับเอาเชียร์ก่อนเชียร์
เชียร์กันค่ะ เฮ้ยได้อยู่อ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยเฉยเลย ผ่านอ่ะอร่อย คิดว่าจะเละแล้วนะครับใช้ได้ครับอร่อยมากคลิปนี้ถือว่าสำเร็จนะ
เราว่าไหล
<laughs> เราถือว่าสำเร็จนะครับ
ค่ะ
ผ่านไปด้วยดีลองไปทำทานกันดูนะครับทุกคน
เป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
ให้ช่อง Win Win Channel ด้วยนะคะ
ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ